สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมคลิปรอบคันนะครับของ Benelli bn หกร้อย ไอ สีแดง รุ่นปีผลิตปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับรถตัวจริงสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ เลขไมล์ใช้งานอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย กว่าโลแท้ๆเลยนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวไม่มีแม้แต่ล้มแปะนะครับ แต่งหล่อๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ผมขอนำเสนอในราคาเร้าใจเลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ ท่านใดสนใจอยากจะออกรถนะครับ เอกสารที่จะต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ ทางร้านเราเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดแล้วนะครับ สมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เลขไมล์ใช้งาน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย กว่าโลแท้ๆเลยนะครับ ถ้ามองหารถสวยสภาพดีๆ ราคาเร้าใจแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ